สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้พบกับวิชาดนตรีนะครับ วันนี้ก็จะเรียนในหน่วยที่หนึ่งนะครับต่อจากวันสัปดาห์ที่แล้วมานะครับ วันก่อนเราเรียนเรื่ององค์ประกอบดนตรีแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราก็จะ มาเรียนในส่วนของศัพท์สังคีตนะครับ ในส่วนของศัพท์สังคีตนะครับที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ก็คือ คำว่ากรอ กวาดขับกรวนเดียวเถาเอื้อน ขยี้ทอดโอดนะครับว่าความหมายเนี่ยคืออะไรนะครับ นี้ศัพท์สังคีตมาดูมาดูความหมายนะครับ ความหมายศัพท์สังคีตก็คือ นะครับศัพท์เฉพาะที่ใช้ในวิชาดนตรีนะครับแล้วก็ ใช้ในการ เรียกศัพท์ขับร้องนะครับ เพื่อ ให้ทราบถึงรายละเอียดในสิ่งที่จะเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่เรามาดูนะครับศัพท์แรกก็คือการกรอนะครับเนี่ยการกรอก็คือการบรรเลงดนตรีประเภทตีนะครับไม่ว่าจะเป็นระนาดของวง ขิมนะครับใช้สองมือตีสลับกันทีๆนะ นะครับเป็นการตีรัวเพื่อให้เกิดเสียงเดียวนะครับ ตัวอย่างนะครับ นะครับลักษณะของการกรอนะครับ ต่อไปนะครับศัพท์สังคีตนะในศัพท์ที่สองก็คือกวาด กวาดก็คือการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับอย่างเช่นระนาดของวงนะโดยการใช้ไม้ตีลากบนเครื่องระนาด ลากบนเครื่องดนตรีนะครับอย่างเช่นระนาดหรือว่าลูกฆ้องเนี่ยนะครับอาจจะ กวาดจากเสียงสูงไปเสียงต่ำหรือว่ากวาดจากเสียงต่ำไปเสียงสูงก็ได้นะครับตัวอย่างครับ
กวาด
นะครับนี่คือลักษณะของการกวาดเสียงนะครับ จากเสียงต่ำไปเสียงสูงหรือว่าจากเสียงสูงมาเสียงต่ำก็ได้นะครับ ต่อไปอันที่สามนะครับ คำที่สาม ศัพท์สังคีตคำว่าขับ ขับเป็นการเปล่งเสียงออกไปเหมือนการร้องนะครับ แต่มักใช้ทำนองที่มีความยาวไว้แน่นอนนะครับอย่างเช่นหนังตอนเช้าๆนะครับเสาร์อาทิตย์จักจักวงวงนะครับ การขับเสภาเป็นต้นนะครับมาดูตัวอย่างครับ
วิตนี้ มีอะไร ไม่แน่ นอน เป็นคำสอนของโบราณ ท่านกล่าว ไว้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ขึ้นที่ไร บาดเจ็บให้ เสียชีวิต มีทั่ว เล่า เกิดเหตุ
อันนี้ลักษณะของการขับนะครับขับเสภานะครับ เมื่อกี้เป็นการขับนะครับต่อไปนะครับ กลวนนะครับกลวน กลวนก็คือวิธีการร้องเหมือนกันนะครับเป็นการร้องเป็นการร้องสอดแทรกเสียงเอื้อนนะครับเป็นการร้องสอดแทรกเสียงเอื้อนยาวๆ ใช้เฉพาะเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้านะครับการกลวน โอดครวญนะครับกลวนก็คือลักษณะเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้าดูตัวอย่างครับ
พราง ทางสอง เอิง ย โศกี
นะครับนี่ก็คือลักษณะของการกลวนนะครับเป็นการ ร้องเอื้อนสอดแทรกในบทเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้านะครับ อันต่อไปนะครับ อันที่อันที่สี่เลขผิดนะครับอันนี้อันที่ห้านะนะครับอันที่อันที่ห้า นะครับก็คือการเดี่ยวนะครับเดี่ยวนะ เดี่ยวก็คือการบรรเลงดนตรีนะครับประเภททำนองนะเครื่องทำนองก็อย่างเช่นดนตรีที่สามารถที่จะบรรเลงเป็นเพลงได้นะครับ มี สามารถที่จะบรรเลงเป็นตัวโน้ตได้ก็เรียกว่าดนตรีประเภททำนองอย่างเช่นระนาดของวงซอสเคนะครับอาจจะมีฉิ่งมีกรองนะครับมาประกอบนะครับตัวอย่างนะครับ
มือสั่น
นะครับนี่ก็คือลักษณะ การเดี่ยวเครื่องดนตรีนะครับ นี่ก็คือการเดี่ยวขลุ่ยเปียงอนะครับโดยนักเรียน รุ่นพี่ของเรานะครับ ชายกันทพลยงญาตินะครับ ได้เหรียญทองนะครับในการเดี่ยวขลุ่ยเปียงอนะครับ ระดับชาติ ครับเดี๋ยว มาพบครูในคลิปที่สอง